ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่นริน วันที่ 2 กันยายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด 5 กับ 6 เจาะ 64 63 62 52 53 และ 54 ชุด 3 ตัว 615 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 2 กับ 3 เจาะ 35 36 37 25 26 และ 27 ชุด 3 ตัว 839 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 0 กับ 9 เจาะ 07 08 09 97 98 96 ชุด 3 ตัว 560 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ